สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับอัปเดตนะครับผมของ เจ็ด บาป อัปเดตนี้ก็จะเป็นอัปเดตสั้นๆนะครับผมประจำสัปดาห์เนาะกับอัปเดตประจำวันที่ สิบสี่ เดือน แปด นั่นเองนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันที่อัปเดตแรกเลยแล้วกันนะสำหรับอัปเดตแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมอ่าลูกเต๋านะครับ Festival ครบรอบ ห้า ปีครึ่ง global นะครับผม การสำรวจยังไม่จบนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เดือน แปด เนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด นะครับผม ก็สามารถเข้าได้นะครับผ่านไอคอน ในโรงเตี๊ยมนะครับด้านซ้ายบนนะครับผมนะเข้าที่โรงเตี๊ยมเวอร์แล้วก็การสำรวจยังไม่จบนะครับ ไอเทมในการใช้งานใช้งานเนี่ยก็คือไอเทมในการใช้เล่นนะครับผมได้จากสงครามบอสกิจกรรมถ้ำฝึกตนหอคอยโซกาเลสสงคราม final boss นะครับ รับได้สูงสุดเนี่ยวันละ สามสิบ ชิ้นนะ ใช้ลูกเต๋าเนี่ยสำรวจทอยลูกเต๋าแล้วไปสำรวจพร้อมกับเพอร์ซิวาลนะครับผม ทอยลูกเต๋าสองอันแล้วสามารถเคลื่อนที่ไปบนช่องได้ตามจำนวนผลรวมของจุด บนหน้าลูกเต๋าและสามารถรับแต้มสะสมได้เท่ากับจำนวนที่ปรากฏบนช่องนะครับผม อ่าอันนี้ก็ น่าจะเป็นการเล่นคร่าวๆนะครับต่อมานะครับสำหรับแต้มสะสมนะครับรางวัลสำรวจนะกรณีเกรดแต้มสะสมทั้งหมดเต็มจะได้รับรางวัลสำรวจนะครับผม อ่าก็ตามนี้นะครับผมมีทั้งหมดอ่าเจ็ดรางวัลนะครับผมน่าจะเป็นแบ่งเป็นเจ็ดขั้นเนาะ อ่าตามนี้นะครับผม ก็เป็นของอัปเกรดตัวละครอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ่ายังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันให้ครบด้วยนะครับนะต่อมานะครับสำหรับรายละเอียดนะครับผม ก็จะมีการ เรียกว่าตกช่องเอฟเฟกต์นะครับผมน่าจะปกติเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรม Spin Surprise กิจกรรมศัตรูในป่าแล้วก็เตือนภัยลมแรงนะครับผม ก็เมื่อมาถึงช่อง Spin Surprise เนี่ยจะสามารถหมุนรูเล็ตเพื่อรับรางวัล Spin Surprise ได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับสำหรับกิจกรรมศัตรูในป่าเนี่ยเมื่อพบศัตรูในป่าจะต้องเอาชนะโดยการทอยลูกเต๋าให้ได้จำนวนมากกว่าศัตรูนะครับผม เมื่อชนะจะได้รับแต้มสะสมเมื่อแพ้เนี่ยจะสิ้นสุดกิจกรรมโดยไม่ได้รับบทลงโทษใดๆ กรณีผลเสมอกันเนี่ยจะดำเนินการแข่งกันอีกครั้งนะครับผมแล้วก็ต่อไปในช่องของเตือนภัยลมแรงนะครับเมื่อมาถึงช่องนี้เนี่ยพายุลูกใหญ่จะส่งพัดพาไปยังช่องอื่นนะครับ เมื่อไปเมื่อไปยังช่องแต้มสะสมจะได้รับแต้มสะสมครึ่งหนึ่งของช่องตัวของช่องดังกล่าวนะ เมื่อไปยังช่องกิจกรรมและช่องรางวัลเอฟเฟกต์ใดๆของช่องดังกล่าวจะไม่เกิดผลนะครับ เมื่อไปยังช่องสุ่มอื่นๆขณะที่ปรับใช้เอฟเฟกต์ double ลูกเต๋าเนี่ยจะไม่ปรับใช้เอฟเฟกต์ double นะครับผม อ่ะรางวัล Spin Surprise นะครับผมก็จะมีตามนี้นะครับผม limit รับรางวัลแต่ละอย่างในสูงสุดห้าครั้งนะครับผม โอเคนะก็มีโอกาสได้นะครับเพชรสูงสุดห้าเม็ดนะครับผมอ่ะต่อมานะครับสำหรับสงคราม Final Boss Rerun นะครับผมฉลองครบรอบห้าปีครึ่ง ของสี่จตุรเทพเผ่านางฟ้านะครับซาริเอลและก็ทามิเอลนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เดือน แปด จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด เวลาบ่ายสองนะครับผม อ่าแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเปิดสงคราม Final Boss เนี่ยเมื่อเคลียร์ quest หลักบทที่ หกจุดห้า นะครับตอนที่ เจ็ดสิบสี่ กลับสู่ชีวิตปกติอีกครั้งนะครับผมรางวัล scroll นะครับก็ตามนี้นะครับผม หมื่น เนี่ยจะได้การ์ด Artifact นะครับผมสำหรับเซตครบรอบ ห้า ปีครึ่งนะครับใครที่อ่ายังไม่ได้ตามเก็บเนี่ยอย่าลืมไปเก็บกันด้วยครับสำหรับเซต Artifact ครบรอบ ห้า ปีครึ่งนะครับนะเป็นเซตของเผ่าปีศาจนะครับใครที่จะเล่นเผ่าปีศาจก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะ ต่อมาในส่วนของของแลกเปลี่ยนนะครับก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะครับจะมีเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินนะครับผมนะในส่วนของเหรียญทองเนี่ยจะมี Artifact นะครับเป็นการ์ดของทามิเอลแล้วก็ซาริเอลนะครับอย่างละใบเนาะอันนี้ก็ผมแนะนำว่าให้ใครยังไม่มีเนี่ยควรจะแลกเก็บไว้ก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีเหรียญปลุกพลัง แอล อาร์ นะครับอันนี้นะยี่สิบอันนะครับ ต่อมาในส่วนของเหรียญเงินเนี่ยก็จะเป็นอ่า skin นะครับผมของ Final Boss ทั้งซาริเอลแล้วก็ทามิเอลนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ก็แนะนำว่าควรจะแลกเก็บไว้นะครับนะนานๆจะมาทีนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นกิจกรรมบูธเทศกาลประลอง festival ครบรอบ ห้า ปีครึ่ง global นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เดือน แปด จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด เวลาบ่ายสองนะครับผม ก็รายละเอียดกิจกรรมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองสัปดาห์นะครับสัปดาห์แรกจะเริ่มวันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ แล้วก็สัปดาห์ที่สองเนี่ยจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน แปด นะครับผมก็ชนะ เทศกาลประลองนะครับผม ทั้งชั้นสูงแล้วก็สามัญเนี่ย ครบ สิบสอง ครั้งเนี่ยนะครับก็รับไปเลยนะครับของตามนี้นะ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรีในคอยโซกาเลสนะครับผมนะ ก็ทำกิจกรรมทำ quest ครบเนี่ยก็รับไปเลย สอง เม็ดนะครับผมนะ limit ต่อครั้งเนี่ยอ่า limit ต่อวันเนี่ยห้าครั้งนะครับผม ต่อมานะครับเปลี่ยนช่องทางได้รับจำนวนการ drop item ศึกปราบปรามพูลิงพูนะครับผมเปลี่ยนช่องทางรับของบัตรเชิญพูลิงพู return และเปลี่ยนจำนวน drop หนึ่งครั้งเป็นห้าใบนะครับผม อ่ะก็รับได้สูงสุดวันละยี่สิบห้าชิ้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตีหรือว่าอยากตีพูลิงพูเพื่อเก็บของเพิ่มนะครับนะอัปเดตสั้นๆของเราก็ประมาณนี้นะครับผมก็สัปดาห์นี้ก็จะมี Final Boss ให้ตีนะครับส่วนสัปดาห์หน้าก็มารอลุ้นกันว่าตัวอะไรจะเข้านะครับจะเป็นตัวเฟสหรือว่า ตัวอ่า Step Up นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ